เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Solo Leveling ARISE กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมใน part นี้นะครับได้รับ request กับเพื่อนๆมาเยอะมากๆนะครับเกี่ยวกับกองทัพทหารเงา ว่าเราจะหาจากไหนเราควรปลดตัวไหนเป็นตัวที่ สอง และที่สำคัญ กองทัพเงาของเรามันหมดเนี่ยเราสามารถชาร์จพลังได้ในรูปแบบไหนกันบ้าง และการเพิ่มพลังให้กองทัพของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น จะทำได้วิธีไหน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไปด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่ากองทัพของเงาของเราเนี่ยจะอัพให้มันแข็งแกร่งและเราควรเลือกอะไรเป็นตัวที่ สอง เดี๋ยวเรามาเข้าใจกันก่อนว่าเราสามารถหากองทัพเงาได้จากไหน และมีวิธีอะไรกันบ้างสำหรับการหากองทัพเงานะครับก็คือการที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำการเปลี่ยนคลาสสายอาชีพของซองจินอูนะครับให้อยู่ในตำแหน่งของจักรพรรดิเงากันก่อนนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนคลาสนะครับคุณจะต้องทำการเคลียร์ chapter ที่ เก้า แล้วก็บรรลุคลาสที่ สามนั่นคือ Necromancer นั่นเอง ซึ่งวิธีการผ่านคลาสง่ายๆครับคุณต้องสู้กับอิงกริดที่เป็นเนื้อเรื่องหลัก แปดขีดหก ที่ตัวเกมให้เราได้ทำการต่อสู้นะครับก็จะเป็นในเรื่องตรงนี้นะครับผู้พิทักษ์บัลลังก์นั่นเองอันนี้คือจะเป็นเงาที่เพื่อนๆจะได้รับแบบการันตีมาให้แน่นอนนะครับหนึ่งตัวละครและเป็นตัวละครที่เราได้สามารถได้ใช้งานแน่นอน เมื่อเพื่อนๆได้อิงกริดที่เป็นอัศวินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะส่งผลต่อระบบใหม่ที่จะทำการปลดให้เพื่อนๆนะครับนั่นคือในส่วนของกองทัพทหารเงานั่นเอง และจะเป็นตัวแรกที่เพื่อนๆจะได้รับการันตีแบบฟรีทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับจุดนี้ และพอเราได้มาแล้วครับมันจะมีฟังก์ชันที่ถูกเพิ่มขึ้นมาครับนั่นคือเลเวลกองทหาร พลังต่อสู้กองทัพ แล้วก็พลทหารกองทัพนั่นเอง อันดับแรกนะครับเราต้องมาเข้าใจกันในส่วนของกองทัพก่อนนะครับผมสำหรับกองทัพเนี่ยเวลาเราอัพขั้นมันสามารถอัพได้สูงสุดถึงเลเวลห้าและจะต้องใช้วัตถุดิบในการอัพนั่นคือพลังงานเงา ซึ่งพลังงานเงาครับเราสามารถได้รับจากการผ่าน quest เคลียร์ gate ต่างๆครับจะได้รับมาและทุกครั้งที่คุณอัพนะครับคุณจะได้รับในส่วนของพลังต่อสู้ของกองทัพเงาของเรา และที่สำคัญพลทหารกองทัพเงาเนี่ยก็จะถูกชาร์จเพิ่มขึ้นจาก สี่พัน ก็ขึ้นเป็น ห้าพัน นะพอผมทำการอัพปุ๊บอันนี้ก็ถูกปรับขึ้นมาครับก็จะเพิ่มมากขึ้นคุณก็ต้องต้องหาพลังงานเงาเนี่ยเพื่อที่จะทำการอัพเป็นขั้น สี่ แล้วก็ขั้น ห้า นั่นเอง ถัดมาอีกหนึ่งนะครับผมหลังจากที่คุณไต่ chapter ไปเรื่อยๆครับมันจะทำการปลดเงาตัวที่สองนะครับนั่นคือหมีนะครับที่เป็นแท้งเหมือนกัน แต่ผมบอกไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งสกัดเงาตัวนี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าเราสกัดเงาแต่ละครั้งเนี่ยเราจะต้องใช้ในส่วนของร่องรอยของเงาทั้งหมด หนึ่งร้อย ชิ้น ซึ่งเราสามารถฟาร์มจาก gate แล้วก็เคลียร์ chapter นะครับซึ่งมันได้ค่อนข้างจำกัด และใช้ระยะเวลาการเก็บมาสักพักใหญ่ๆเลยครับถ้าใครแลกตัวนี้ก่อนเป็นอะไรที่โคตรพลาดมากๆ ถามว่าทำไมเราถึงไม่แลกตัวนี้ครับมันก็จะสืบเนื่องในส่วนของการดูในส่วนสมุดภาพกันหน่อยละกันสำหรับทหารเงาที่มีณปัจจุบันนะครับมันจะมีทั้งหมด สี่ ตัวครับนั่นคือดาบคู่แท้งอิงกริสแล้วก็ไอออนอิงกริสนะครับจะเป็นตัวที่เพื่อนๆจะได้รับจากการเคลียร์ chapter อันนี้คือได้ทุกคนแน่นอน ซึ่งบางคนพลาดไปแลกในส่วนแท้งถามว่าทำไมเราถึงบอกว่าตัวนี้พลาดครับอันดับแรกครับเวลาเรา รีได้มาครับมือจะเป็นในส่วนของพลังป้องกันทั้งทีมเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มค่า def จะทำให้ทีมถึกขึ้น และในส่วนของ skill ครับก็จะเป็นในส่วนของ skill ทำ damage ทั้งหมดและ skill สุดท้ายครับนั่นคือในส่วนของการทำให้อยู่ในสถานะ stun หรือว่าขยับไม่ได้เป็นระยะเวลา หนึ่ง วินาที ซึ่งไอ้หนึ่งวินาทีเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่น้อยมากๆไว้ทุกคน ถ้าเราต้องการสกัดเงาตัวที่สองเนี่ยเราควรได้เงาที่เราสามารถนำไปใช้งานได้จริงๆนะครับหนึ่งวินาทีเป็นอะไรที่น้อยมากๆแทบจะแบบจังหวะหลบอะไรด้วยซ้ำนะครับคือมันน้อยจริงๆ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ทำการสกัดเงาตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับอันนี้คือห้ามเลย ใครสกัดเงาพลาดไม่เป็นไรครับสามารถเก็บเงาใหม่ได้ แต่บอกเลยว่าใช้ระยะเวลาสักพักใหญ่ๆเลยก็ว่าได้ อย่างต่อมาครับเมื่อคุณเคลียร์ในส่วนของ chapter สิบเอ็ดขีดห้านะครับคุณจะได้รับปลดล็อกในส่วนของไอออนสำหรับไอออนนะครับก็จะได้รับในส่วนของพลังชีวิตสูงสุดของทั้งทีมนะครับเปลี่ยนจาก def เมื่อกี้เป็น เอช พี นะครับและที่สำคัญครับก็จะมีในส่วนของ skill ทำ damage เพิ่มเติมและ skill สุดท้ายครับนั่นก็คือจะเป็นการลดพลังป้องกัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาต่อเนื่อง สิบ วินาที จะสังเกตว่า สิบ วินาทีเนี้ยมันเพิ่มขึ้นเว้ยอ่าสิบ วินาทีนี้มันเยอะนะครับเมื่อเทียบกับการ stun หนึ่งวิ ผมมองว่าการลดพลังป้องกันเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรคุ้มมากๆอ่ะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับเอามีอีกตัวหนึ่งครับนั่นคือในส่วนของดาบคู่นั่นเอง ในส่วนของดาบคู่นะครับจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีทีมทั้งหมด สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามาดูในส่วนของ skill passive เซิร์ฟนะครับก็คือไม่มี buff อะไรเกี่ยวกับทีมเลย ก็จะเป็นตัวที่สามารถทำ damage ได้ ซึ่งในส่วนนี้ครับผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเพราะว่าเราใช้ทหารเงาเนี่ยจะต้องรอ cooldown ประมาณหนึ่งนาที และจะต่อสู้อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วินะครับซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มถ้าเราจะแลกดาบคู่ก็ตัดไว้ครับอันนี้จะได้จากการที่เคลียร์ chapter สิบสองขีดหนึ่งนะครับก็จะสามารถปลดล็อกตัวนี้ได้ เท่าที่ดูมานะครับในบรรดา สาม ตัวที่เราจะต้องทำการสกัดตัวที่ผมมองว่าคุ้มค่าที่สุดครับนั่นคือไอออนนั่นเอง ได้ลดในส่วนของการลดพลังป้องกัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับพลังชีวิตสูงสุดของทั้งทีม ซึ่งการได้รับพลังชีวิตสูงสุดทั้งทีมครับมันส่งผลต่อ hunter ที่เราได้ใช้งาน เช่นใครเล่นเอมม่าใครเล่นซอนจีอูนะครับที่จะตีแรงจากค่า เอส พี สูงสุดนะครับหรือว่าตัวละครอื่นที่จะตีแรงจากค่า เอส พี นะครับตัวนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มมากๆครับแล้วก็จะได้รับในส่วนของพลังป้องกันลดลงของเป้าหมายครับทำให้เราสามารถทำ damage กับเป้าหมายเนี่ยได้แรงมากขึ้นเพราะว่าค่า def ของเป้าหมายเนี่ยมันลดลงไปเยอะเลยก็ว่าได้ เมื่อเราได้รับอย่างเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วนะครับตัวที่สองที่ผมอยากจะแนะนำให้คนปลดนะครับนั่นคือไอออนนั่นเอง จะปลดได้ตอนที่เพื่อนๆขึ้นเลเวล สี่สิบเอ็ด นะครับผมนะอันนี้ก็คือสำหรับลำดับในการปลดนะ อย่างต่อไปครับเดี๋ยวเรามาเข้าใจในส่วนของกองทัพเงากันหน่อยละกัน เพราะว่าหลายๆคนนะครับสงสัยว่าเอ้ยพี่ทำไมผมสามารถเรียกได้ทำไมผมเรียกไม่ได้จะ auto ยังไง auto แบบไหนแล้วก็พวกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเราสามารถได้รับจากช่องทางอะไรบ้างนะครับสำหรับพลทหารและกองทัพเงานะครับจะอยู่ทางด้านขวานะครับทุกครั้งที่เราทำการกดใช้เนี่ยเราจะถูกตัดออกไปประมาณ สองร้อย แต้มนะครับหรือว่า สองร้อย หน่วยนั่นเอง สามารถใช้ในการเคลียร์ในส่วนของเนื้อเรื่องต่างๆครับ episode เตียซับหรือว่าอะไรก็ตาม เราสามารถใช้ตรงนี้ในการต่อสู้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่อย่าลืมว่าครั้งเวลาเราใช้เนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆครับ เมื่อมันหมดครับเราจะไม่สามารถอัญเชิญทหารเงาหรือว่ากองทัพเงาเราได้ และเราสามารถชาร์จได้จากอะไรกันบ้างครับ อันดับแรกคือเราจะชาร์จได้จากการเคลียร์ story หลักของเราหรือว่า Chapter หลักนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Easy นะครับหรือว่า Normal เนี่ยแล้วก็ Hard นะครับเมื่อทุกครั้งที่เราเคลียร์ครับเราจะได้รับในส่วนของพลังงานเงาเนี่ยเป็นค่าตอบแทนนั่นเองหรือว่าพลทหารเงาเนาะและอันที่สองครับนั่นคือในส่วนของการเคลียร์ gate นั่นเองเนี่ยเวลาเรากดเข้า gate ไปมันจะมี gate นะครับเราคลิกเข้า gate นะครับจะสังเกตไหมว่านี่มันจะมีตรงส่วนพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพลังงานห้วงลึกนะครับเศษเสี้ยวห้วงลึกพลังงานเงาแล้วก็ร่องรอยของเงานะครับจะได้รับจากการเคลียร์ gate ทั้งหมดเลยนะครับถ้าอยากเคลียร์ให้คุ้มจริงๆก็แนะนำว่าให้รี gate นะครับแล้วก็หา ซี พี ที่สูงที่สุดนะครับหรือว่า อี พี ที่เราจะได้รับกลับมาอันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับส่วนอันนี้เท่าไหร่อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกัน หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับก็อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย เยอะสุดอ่ะแล้วก็กดกวาดล้างไม่ได้เลยครับใช้ point กวาดล้างปึ๊บนี่เห็นไหมเวลาเรากวาดล้างนะครับก็มีโอกาส drop มานะครับจากตรงนี้แล้วก็จะได้รับพลังงานในส่วนของด้านบนแต่ถ้าอยากให้ชัวร์ๆเนี่ยเราสามารถได้รับจากการเคลียร์ด้วยนะครับผมนี่ก็กวาดไปครับโอ้หมดแล้วตั๋ว ซื้อเพิ่มนะครับนี่อุตส่าห์เจอ red gate นะเคลียร์ quest พอดี กวาดล้างพิเศษหนึ่งร้อยเพชรโอ้ได้ชุดเกราะมานะครับก็ไม่ค่อยตรงสายแต่ที่เราได้มาก็คือพลังงานเงานั่นเองสามารถเอาไว้ในส่วนของการอัพได้นะครับทุกคนนี่และที่สำคัญเวลาเราเดิน story นะครับคุณก็จะได้รับพลังงานเงาแล้วก็กองทัพเงามาใช้ในการเคลียร์ chapter ถัดๆไปกันด้วยนะครับซึ่งสายฟรีเนี่ยอยากให้ระวังในส่วนของการเลือกกองทัพเงามากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรารีบร้อนที่จะเลือกในส่วนของหมีมาก่อนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเสียดายมากๆนะครับเพราะว่ามันได้ในส่วนของพวก status ที่เป็นค่า def แล้วก็ skill stun ซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับทีมมากนะครับมันแค่วิเดียวเองจริงๆนะครับเนี่ยเลือกอันเนี้ยน่าจะมีค่าที่สุดนะครับส่วนดาบคู่เนี่ยมันก็จะช่วยในส่วนของการเพิ่มพลังโจมตีและซึ่งในส่วนนี้ค่าพลังโจมตีของเพื่อนๆเนี่ยผมเชื่อว่าเวลาเราอัพตัวละครอัพ artifact หรือว่าจัดเซตอุปกรณ์เนี่ยค่าพลังโจมตีของตัวละครคุณเนี่ยมันเก่งได้แน่นอนแล้วก็มีค่าพลังเพิ่มเติมตรงนี้เพิ่มมากอยู่แล้วนะครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกองทัพทหารเงาเลือกใครก่อนดีก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเป็นประโยชน์จริงๆอ่ะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับแล้วเราก็มาพูดคุยกันใน live stream ครั้งต่อไปในวันพรุ่งนี้เช้าตอนเวลาแปดโมงถึงเที่ยงของทุกวันนะครับสำหรับนี้ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยนะครับวันลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ